ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการอาจารย์บอมชวนคุยนะครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่10เท่าไหร่แล้วเนี่ย17หรือเปล่าเอ่ย ไม่ได้ดู เวลาเลยผม นะครับวันเสาร์นะฮะ วันเสาร์ที่เท่าไหร่เนี่ยที่10 18แล้วสิเสาร์ที่18ธันวาแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นครั้งที่2นะฮะเป็น EP 2ในซีซั่นที่2นะครับของรายการอาจารย์บอมชวนคุยนะครับ รายการนี้นะครับก็เป็นรายการที่เรียกได้ว่า กลับมาอีกครั้งนะฮะหลังจากช่วงแรกที่เราจัดเนี่ย เราจะจัดกันในช่วงเวลา ประมาณ 10:30 น.นะครับประมาณ 10:30 น.แต่ว่าตอนนี้เราเปลี่ยนมา จัดเฉพาะวันเสาร์ นะครับในช่วงเช้านะฮะก็เป็นการวัดใจ FC กันนิดหน่อยนะฮะว่าจะตื่นมาทันหรือเปล่า ผมเองก็เสียงจะงอกแงกงอกแงกหน่อยนะฮะ ก็ถือว่า อาทิตย์หนึ่งได้ทักทายกันทีหนึ่งนะครับ สำหรับหัวข้อที่ผมจะ ชวนท่านผู้ฟังคุยนะครับใน เช้าวันเสาร์นี้นะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ เป้าหมายนะครับในช่วงปีใหม่นะครับ ก็อย่างที่เรารู้ๆกันดีครับว่า อีกไม่กี่วันเนี้ยนะฮะน่าจะอีกสัก 12-13 วันเนี้ย ก็จะเปลี่ยนปีพุทธศักราชและ เป็นปีใหม่ปี 2565 นะครับ ช่วงปี2ปีที่ผ่านมานี้มัน ผ่านไปเร็วมากนะฮะ ช่วง ที่มีโควิดเนี่ย ถึงแม้จะมีเรื่องร้ายๆเยอะแยะเลยสถานการณ์ต่างๆให้ลุ้นกันแทบจะทุกเดือนเลยแทบทุกอาทิตย์ก็ว่าได้ แต่2ปีที่ผ่านมานี่มันไวมากในความรู้สึกผมนะครับเป็น2ปีที่ไวมาก สิ่งที่สำคัญกว่านั้นนะฮะท่านผู้ฟังฮะ ทุกๆปีใหม่เนี่ยผมว่าหลายคนก็เป็นผมก็เป็นนะ ทุกๆปีใหม่เราจะตั้งเป้าว่าเฮ้ย ปีนี้เราจะทำอะไรบ้างเนี่ย เผอิญวันนี้ก่อนจะเข้ารายการเมื่อคืนผมก็ยังนึกหัวข้อไม่ออกนะเมื่อเช้าผมเอาสมุดมาพลิกๆดูสมุดที่ผมจดสิ่งละอันพันละน้อย ปรากฏว่าผมย้อนไปเมื่อปลายปีที่แล้วนะ ผมมีจดไว้ครับท่านผู้ฟังครับว่าปีใหม่เนี่ย ผมจะทำอะไรบ้างนั่นก็คือภายในปี 2564 ผมจะทำอะไรบ้าง ทั้งเขียนบล็อกเอ่ยทั้งไอ้นู่นไอ้นี่โอ้ยแย่ไปหมดเลยผมจดไว้ประมาณ5อย่างถ้าจำไม่ผิด เชื่อไหมว่า ผมทำได้แค่อย่างเดียวเองใน5อย่าง นะครับนั่นก็คือเขียนหนังสือออกมา และเป็นการเขียนที่ ใช้เวลา เกือบปีเหมือนกัน ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ฟังฮะ เราตั้งเป้าหมายอะไรไว้เนี่ย ในแต่ละปีเนี่ย ทำไมมันถึงทำไม่ได้นะมันมีปัญหาอะไรทำไมเราถึงทำไม่ได้ ผมก็ลองมานั่งคิดดูว่า อะไรคือปัญหาที่เราตั้งเป้าหมายไว้ในตอนต้นปีแล้วพอปลายปีเนี่ยมันถึงทำไม่ได้ เคยลองนั่งคิด เคยลองนั่งนึกกันไหมเนี่ย ผมเป็นอย่างนี้มาหลายปีมากนะตอนนี้ผมก็เลยลองมานั่งนึกดูเมื่อเช้าก่อนจะเข้ารายการนี้แหละมานั่งนึกดูเอ๊ะ เรามีเป้าหมายทำไมเรา ทำไม่ได้สักปีเลยแฮะ ข้อแรกที่ผมค้นพบเนี่ยคือเป้าหมายของผมเนี่ย มันใหญ่ไปมันยากไป มองภาพที่แบบมันอลังการงานสร้างมากๆงานบางอย่างเนี่ย มันก็มีสิทธิ์นะเขาบอกให้ think big หรือว่าฝันให้ใหญ่ไว้ก่อนเนี่ย แต่บางครั้งเวลาเราเห็นในความฝันที่มันใหญ่มากๆเนี่ยมันเหมือนกับแบบว่าเฮ้ยมันท้อตั้งแต่นาทีแรกที่เห็นแล้วอาจจะคึกคักใน 2-3 วันแรกนะ อย่างที่พูดนะครับกรุงโรมก็ไม่ได้สร้างในวันเดียวนะครับการเดินทางอันยาวไกลและยิ่งใหญ่ก็ แบบมันก็ไม่ใช่เดินก้าวพรวดเดียวมันถึงมันก็ต้องเริ่มทีละสเต็ป อันนี้ก็เป็นคำพูดที่ปลอบขวัญปลอบใจได้ดีนะแต่ว่าสิ่งที่ สำคัญกว่านั้นก็คือ พอเราเห็นเป้าหมายใหญ่ๆก็เดี๋ยวอันนี้เอาไว้ก่อนไปทำอันอื่นก่อนละกันอันนี้ถ้าจะยากเกินไปหรืออันนี้กว่าจะได้ตังค์คงอีกนาน ไอ้จุดอ่อนของเรื่องนี้นะผมว่ามันปัญหามันอยู่ที่ว่า เวลาผมตั้งเป้าหมายใหญ่ๆแบบนี้ผมไม่ได้ย่อยงานมันลงมานะครับ เหมือนวันนั้นผมฟังพระอาจารย์ท่านเทศหรือใครพูดสักคนเนาะ บอกว่าพิซซ่าเนี่ยถาดมันใหญ่มากเลยเราจะกินพิซซ่าทั้งถาดด้วยคำคำเดียวมันเป็นไปไม่ได้นะครับขนมเค้กก็เหมือนกัน ก็ต้องใช้วิธีซอยให้มันเล็กลง เล็กลงแล้วก็ค่อยกินทีละคำนะฮะ ผมว่า ปีใหม่ปีหน้าเนี่ยปี65เนี่ยสงสัยผมต้องตั้งเป้าหมายใหญ่เหมือนเดิมนี่แหละ แต่ผมจะซอยมันลงมาเป็นตัวเป้าหมายย่อยๆแล้วก็ เขาเรียกว่า complete เป้าหมายย่อยๆ แต่ละอันแต่ละอันก่อนเพื่อจะได้ไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่ ก็เลยคิดว่า อันนี้นี่น่าจะทำให้ผมสามารถที่จะทำงานได้ถึงเป้าหมายที่ ต้องการได้ง่ายขึ้นนะ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมมองว่า ทำให้เป้าหมายในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาหลายๆปีของผมไม่ค่อยประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับ ผมว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของ การบริหารจัดการเวลาครับ ที่ผ่านมาเนี่ยผมยอมรับเลยว่า ผม ทำอะไรก็เอาสนุกเข้าว่านะ บางทีก็เวลาสนุกสนานหรือว่าเขาเรียกว่าเพลิดเพลิน หรือกำลังอินกับเรื่องอะไรก็จะจมดิ่งอยู่กับเรื่องนั้นมากๆจมดิ่งนี่ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะจมดิ่งหมายถึงว่า จะ สมมติว่าถ้าอ่านหนังสือเล่มหนึ่งก็ชอบมากๆเลยก็จะอ่านอย่างจะเป็นจะตายเอาให้มันจบสมมติดูหนังเรื่องนึงเอ้ยซีรีส์นี้สนุกดีมันจบ EP ไปแล้วก็ต้องหาตัวใหม่มาดูไปเรื่อยๆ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 อย่างเงี้ย ไอ้การทำลักษณะแบบนี้มันทำให้การบริหารจัดการเวลาเนี่ยมันเละเทะไปหมด นั่นหมายความว่า สมมติผมตั้งเป้าหมายว่าจะทำอะไรเนี่ยใช่ไหมฮะ ผมก็จะ ทำแต่อีตัว นั้นเนี่ยไป ผมควรจะทำแบบนั้นนะครับ แต่ปรากฏว่า พอมีอะไรมา ดึงดูดความสนใจ เช่นอาจจะเปิดไปฟังรายการใน Clubhouse เฮ้ยรายการนี้หนุกดีว่ะ ฟังไปเรื่อยๆเพลิน ไอ้ที่ตั้งใจว่าจะทำอะไร ในโลกแห่งความเป็นจริงก็ ไม่ได้ทำ บางทีเข้าเว็บจะไปหาข้อมูลอะไรบางอย่างไปเจอปุ๊บเอ้ยมันลิงก์ไปอีกอันหนึ่งเฮ้ยเจ๋งดีว่ะนั่งอ่านไปอ่านมายาวหันมาดูในไกลทีปาไปชั่วโมงกว่าแล้วมือถือนี่ก็เป็นอันหนึ่งที่เขาเรียกว่าคอนซูมเวลาหรือดูดเวลาเราไป พอสมควรทีเดียว ทีนี้ ผมมานั่งนึกดูว่าเมื่อเทียบกับช่วงเช้าๆผมตื่นมาตอนเช้าผมมานั่งทำงานมานั่งคิดงานมาอะไรเงี้ย มันกลับได้งานมากกว่าเพราะว่ามันไม่ถูกรบกวนโดยสิ่งที่เขาเรียกว่าดึงความสนใจอื่นๆจะดูใน Facebook เพื่อนก็ยังไม่ได้โพสต์อะไรจะแชทหาใครก็เช้าเกินไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้การบริหารจัดการเวลามีสมาธิจดจ่ออยู่กับงานได้ดีกว่า ถ้าผมสามารถใช้วิธีการแบบนี้กับงานได้ตลอดทั้งวันนั้นน่าจะดีมากๆนะครับแต่ในโลกแห่งความเป็นจริงโดยเฉพาะยิ่งในยุคปัจจุบันมันก็ค่อนข้างยากเนาะ บางทีเรากำลังคิดงานหรือนั่งทำงานอะไรอยู่โดยกะเวลาไว้นะครับวิธีการที่ดีคือกะเวลาไว้ว่างานชิ้นนี้ ให้จบหรือจะจบไม่จบไม่รู้อะแต่ว่าเราจะหยุดงานชิ้นนี้ในเวลานับ1ชั่วโมงต่อจากนี้ ชั่วโมงหน้าเหมือนจัดตารางสอนเรียนเลย <laughs> ชั่วโมงหน้าเราจะทำอะไรต่องานชิ้นต่อมาก็เรียงแต่ว่า ไอการบริหารจัดการเวลาแบบนี้เนี่ยพอถึงเวลาจริงๆโดยของยิ่งในยุคปัจจุบันแล้วก็ ในยุคที่เราต้องดูแลอะไรหลายๆอย่างเนี่ย มันเริ่มยาก เพราะอะไรครับเดี๋ยวมันก็จะมีโทรศัพท์เข้ามา เดี๋ยวมันก็จะมีไลน์เข้ามาเดี๋ยวมันจะมีเมสเสจเข้ามา และเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับท่านผู้ฟังฮะ ล้วนแต่เป็นเรื่องด่วนเรื่องแทรก นะครับบางเรื่องก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่เป็นเรื่องเร่งด่วนนะครับบางเรื่องก็อาจจะเป็นเรื่องสำคัญและเร่งด่วนด้วย มันก็ทำให้ไอ้สล็อตเวลางานปกติของเราเนี่ยมันเลื่อนมันเพี้ยนไปอีก ทีนี้เวลามันมีงานเลื่อนหรือมันเพี้ยนไปเนี่ย ไอ้งานที่เราทำไม่เสร็จ ราคาอยู่เนี่ย ถึงเรายังไม่ได้ลงมือทำนะท่านผู้ฟังนะแต่มันจะเป็นงานที่ค้างคาอยู่ในหัวใจเราตลอดเวลาว่าเฮ้ยยังทำอันนี้ไม่เสร็จนะยังทำอันนี้ไม่เสร็จนะ แบบนี้เป็นต้นฮะ ดังนั้นเนี่ย ผมมานั่งทบทวนตัวเองดูในปีที่ผ่านๆมาเนี่ย การบริหารจัดการเวลาของผมนี่คือเละเทะมาก นะครับพอมันเละเทะมากๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะท่านผู้ฟังฮะมันก็เลยทำให้เราเนี่ย ต้องละทิ้งงานบางอย่างที่เราตั้งไว้เป็นเป้าหมาย พอมันเริ่มไม่ค่อยไหวละเริ่มเละละ มันเริ่มโดนเวลานู้นเวลานี้แทรกละเสร็จเลย ทีนี้สรุปคือ เป้าหมายนี้ล่วงไปอีกหนึ่งเป้าหมาย อันที่สามครับ โอกาสดีๆในชีวิต ในมุมมองของเรานะเราคิดว่ามันเป็นโอกาสดีๆในชีวิตแต่อีโอกาสเนี้ย มันไม่ได้อยู่ในเป้าหมายแรกที่เราเซตไว้ตอนต้นปีหรอก เช่นจับพลัดจับผลูจะต้องเข้าไปดูแลองค์กรอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งมันก็สำคัญแล้วก็มันก็กำลังเกิดวิกฤต ไอ้การที่เราเข้าไปดูแลงานอะไรแบบนี้ซึ่งต้อง เขาเรียกว่าใช้ทั้งพลังงาน สมอง แรงกาย แรงใจ connection การติดต่อโอสารพัดเลยฮะ ทำให้เป้าหมายแรกสุดที่เราตั้งไว้ในตอนต้นปีเนี่ย มันถูกกิจกรรมเหล่านี้ หรือโอกาสที่เข้ามาเนี่ยดึงเวลาไปหมดเลย สรุปเป้าหมายพวกนั้นก็ไม่ได้ทำฟังดูทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเหมือนมันเป็นข้อแก้ตัวนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเรา ยึดอยู่กับเป้าหมายต้นปีนะฮะผมเชื่อว่าไอ้เรื่องต่างๆที่ผมยกมาอ้างเนี่ยมันไม่มีผลหรอก เพราะถ้ามีโอกาสเข้ามา แต่เราเป็นคนที่ยึดในเป้าหมายนะเราอาจจะปฏิเสธโอกาสนั้นก็ได้เนาะแต่บางครั้งโอกาสมันก็ท้าทายจนเรารู้สึกว่า น่าจะลองทำดูแฮะ หรืออย่างการที่เราอยู่ใน Clubhouse เนี่ยใช่ไหมฮะตอนนี้ยังดีนะมีปุ่ม replay เหมือนที่ผมเปิด replay ไว้เนี่ยนะ เรื่องฟังย้อนหลังได้ถ้าเป็นเมื่อก่อนช่วงที่ Clubhouse มาใหม่ๆเนี่ย ผมสารภาพเลยผมแทบไม่ได้ทำงานทำการเลยเพราะว่าผมก็ติดตามรายการนู้นรายการนี้รวมทั้งจัดรายการเองด้วยนะครับ ก็คือตารางเวลาทั้งหลายทั้งปวงก็เรียบร้อยพินาศไปตามระเบียบ ปี65เนี่ยผมก็นั่งกลับมาทบทวนนะเพราะผมก็มองว่า ท่านผู้ฟังครับเวลาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ มีความสำคัญมาก แต่ละปีที่มันผ่านไปผ่านไปผ่านไปอายุอานามเราก็มากขึ้นนะฮะ แต่สิ่งที่น้อยลงเมื่อสวนกับอายุอานามก็คือเรี่ยวแรงพละกำลัง ความเสื่อมถอยของร่างกายไม่ว่าจะเป็นสายตา นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บเรื่องสุขภาพอะไรต่างๆผมคิดว่า เรา มีเวลาเหลือไม่เยอะ นะครับแต่ละคนมีเวลาเหลือไม่เยอะทุกๆวันนี้เราแก่ลงทุกวันนะถ้าพูดในเชิงธรรมะนะครับเซลล์ในร่างกายก็มีเสื่อมมีตายกันลงไปทุกวันนะฮะ ฉะนั้นเนี่ย อะไรที่ ทำแล้วนะครับ สามารถที่จะเซฟเวลาได้ อันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วผมก็เริ่มเห็นแนวโน้มแบบนี้ชัดเจนขึ้นนะครับ ขอวกไปในเรื่องของการตลาดนิดนึง ผมเริ่มเห็นแนวโน้มแบบนี้ชัดเจนขึ้น เราจะเห็นคนที่อยู่กับบ้าน คนไม่อยากออกไปข้างนอก อาจจะแรกๆอาจจะกลัวโรคระบาด ไปไปมาๆเนี่ยตอนนี้มันกลายเป็นแฮบิต เป็นนิสัย เป็นพฤติกรรมของผู้บริโภคยุคใหม่ไปแล้วครับ สั่งข้าวสั่งอะไรมากินก็เรียกแพนด้าเรียกแกร็บเรียกอะไรมาส่ง และการส่งเนี่ย มันแพงกว่าออกไปซื้อเองนะครับ เพราะว่ามันต้องเสียค่าส่งให้กับเขาด้วย แต่เราก็ไม่ได้แคร์อะไร เพราะคนสมัยนี้เรามองอีกแบบหนึ่งฮะ ออกไปข้างนอกอาจจะเสี่ยงโรคระบาด ออกไปข้างนอกต้องแต่งตัว ออกไปข้างนอกต้อง เสียค่าน้ำมัน ออกไปข้างนอกอาจจะซื้อของกินเยอะกว่าอีก ไปเดินห้างเจอนู่นเจอนี่ สั่งดีกว่า ง่ายสะดวกและมองในภาพรวมอาจจะประหยัดกว่า นะครับ ทีนี้ไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยนะครับ ในแง่ผลดีมันก็ดีเนาะ กับผู้ประกอบการที่มีธุรกิจ Delivery หรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวเนื่องกับการ Delivery แต่ลองนึกสภาพเมื่อวานผมไปเดินห้างมานะฮะ ห้างนี้เงียบมากนะครับ เงียบมากๆ แม้กระทั่ง food court ยังเงียบ แต่ตลกมากตรง food court มี foodpanda กับ Grab นั่งอยู่ด้วย มารอ เอาข้าวจากใน food court ของห้าง เพื่อไปส่งลูกค้า มันสะท้อนให้เห็นว่าพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปเนี่ย คนทำธุรกิจก็ต้องปรับตัวด้วยนะครับ ผมจะเอาเรื่องนี้ ไปนั่งคุยกับท่านสักวันหนึ่งในคลับอีกคลับหนึ่งของผมที่ชื่อคลับการตลาดนอกตำรานะครับ ผมเชื่อว่าพฤติกรรมผู้บริโภคปัจจุบันเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ ฉะนั้นคนทำธุรกิจก็ต้องปรับตัว ที่พูดวันนี้เนี่ยเพื่อจะให้ท่านผู้ฟังมองเห็นว่าความสำคัญของเรื่องเวลาเนี่ย คนยุคใหม่ให้ความสำคัญกับเรื่องเวลา และเรื่องการปรับ อะไรต่างๆกับสล็อตเวลาเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ สำคัญครับ ถ้าเรา manage หรือเราบริหารจัดการเวลาไม่ได้เนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ เราจะไม่ถึงเป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่งเลยครับในชีวิตครับ ผมรู้เรื่องนี้นะฮะ เพราะว่าก็ใช้ชีวิตมา50กว่าปีแล้ว เริ่มรู้สึกได้ว่าสมัยก่อนตอนที่ผมเป็น นักศึกษาหรือเป็นนักเรียนเนี่ย ผมจะตื่นแต่เช้ามานั่งอ่านหนังสือเลยนะ เวลานี้ถึงเวลานี้เป็นเวลาอ่านหนังสือ เวลานี้ถึงเวลานี้เป็นเวลาทำอะไร จะมีนาฬิกาปลุก ที่ใช้ไขรหัสมันจะดังกิ้งอย่างเงี้ยนะ พอหมดเวลาก็จะต้องเปลี่ยนไปทำอย่างอื่น แต่น่าแปลกใจมาก ยิ่งโตขึ้นยิ่งมีอายุมากขึ้น โดยเฉพาะยิ่งมีภาระความรับผิดชอบมากขึ้นเนี่ย กลับแบ่งบริหารจัดการสล็อตเวลาได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ อาจจะด้วยนิสัยส่วนตัวเราด้วยปฏิเสธคนไม่ค่อยจะเป็นเนี่ยครับ ในปีใหม่นี้ผมก็เลย plan ที่จะทำกิจกรรมที่ มากขึ้น หลากหลายขึ้น และบริหารจัดการเวลาตัวเองให้ดีขึ้น การที่มีกิจกรรมมากขึ้นหรือหลากหลายขึ้นเนี่ยมันเป็นการเขาเรียกว่า challenge หรือว่าท้าทายตัวเองว่าเอ้ย คุณจะมีวิธีการบริหารจัดการสล็อตเวลาได้อย่างไร ทีนี้ไอ้การจัดการบริหารจัดการเวลาหรือว่าการตั้งเป้าหมายเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องแค่เป้าหมายในส่วนของงานนะครับท่านผู้ฟังฮะ มันมีคำภาษาอังกฤษคำหนึ่งที่เขาเรียกว่า work life balance นะฮะก็คือการที่เรา เขาเรียกว่า balance สร้างสมดุลเวลาระหว่างการทำงานกับการใช้ชีวิต นั่นหมายถึงว่าเราต้องกำหนดเวลาให้เราเนี่ยมีการพักผ่อน ใช่ไหมฮะอย่าไปนอนดึกโอ้ยทำงานมีเป้าหมายหลายอย่างเลยต้องทำให้เสร็จนอนดึกอะไรเงี้ยเพื่อจะต้องทำงานให้เสร็จงานไม่เสร็จวันนี้ต้องอยู่ดึกเพื่อให้เสร็จทำแบบนี้ร่างกายมันจะทรุดโทรมฮะ ร่างกายก็เหมือนเครื่องจักรอะครับเหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์ฮะ ซอฟต์แวร์เราจะดีแค่ไหนสมองเราจะอัจฉริยะขนาดไหนแต่ปรากฏว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เรามันถูกใช้งานหนักมากไม่ได้พักได้ผ่อน CPU เมนบอร์ดแรมเริ่มมันก็ ฮาร์ดดิสก์ก็ hang พังหมด มันก็ run โปรแกรมตัวนั้นไม่ได้อยู่ดี นะครับดังนั้นเนี่ยไอ้คำว่า work life balance เนี่ยก็คือความ balance สมดุลระหว่างการทำงานการใช้ชีวิตเป็นเรื่องสำคัญนะ เราจะทำงานได้ต่อเมื่อเรามีร่างกายที่ดีครับเพราะร่างกายเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าพื้นฐานหรือเป็นฮาร์ดแวร์ที่จะทำให้เราทำงานได้นะ ฉะนั้นฮาร์ดแวร์ต้องดีก่อนนะครับแล้วก็ไอ้ซอฟต์แวร์ในเรื่องความคิดมันก็จะดีเองจริงๆการพักผ่อนนอนหลับที่เพียงพอนะฮะตื่นแต่เช้าเมื่อเช้าฟังพระพูดว่าตื่นแต่เช้า CEO ของบริษัทระดับโลกก็ตื่นเช้ากันทั้งนั้นนะฮะตื่นมาออกกำลังกายเห็นไหมฮะเขาก็เอา body เขาก่อนเป็นหลักฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะ แชร์ว่าส่วนหนึ่งของการตั้งเป้าหมายใน ปีใหม่เนี่ยน่าจะมีเป้าหมายเรื่องสุขภาพอยู่ในนั้นด้วยนะครับผม อยู่มาจนเห็น ผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนในสมัยก่อนที่ผมเป็นเด็กเขาก็เป็นหนุ่มสาวที่แข็งแรงเนาะ วันนี้ผมก็อายุ50กว่าแล้วเขาเองก็อายุ70กว่าบ้าง80กว่าบ้าง ก็ได้เห็นความเสื่อมถอยได้เห็นความชราได้เห็นความเจ็บป่วย หลายคนที่สมัยหนุ่มๆโอ้สูบบุหรี่กินเหล้าเฮฮาเป็นคนที่คุยสนุกสนานมากวันนี้ก็เป็น คุณตาแก่ๆซึ่งเต็มไปด้วยโรคแล้วก็สุขภาพไม่ดี นะครับอันนี้ก็ ทั้งเป็นเขาเรียกว่าภาระกับลูกหลานแล้วก็ ตัวเขาเองก็ไม่ได้มีความสุขเพราะว่าสุขภาพมันไม่ดีเลยนะครับเจอหน้าที่ไรก็บ่นเบื่อกับการมีชีวิตอยู่ซึ่งผมก็เลยมองว่าจริงๆแล้วถ้าเรา balance ชีวิตเราให้ดีเรื่องสุขภาพเป็นหนึ่งในเป้าหมายของปีใหม่ด้วยเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นเรื่องเป้าหมายที่ควรจะต้องทำให้ได้ด้วยนะครับ อีกเรื่องนึงที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องของการออกไปท่องเที่ยว ผมยอมรับนะครับว่าในช่วงโควิดเนี่ยการออกไปข้างนอกเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องยากแล้วก็บางคนอาจจะมีความวิตกกังวลนะครับ ผมเชื่อว่าการที่เราออกไปเห็นอะไรใหม่ๆแปลกๆไปจากสิ่งที่เดิมๆไม่จำเป็นต้องไปถึงต่างประเทศนะครับแค่ต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างหมู่บ้านนะครับสำหรับบางที่เนี่ยก็ได้เห็นอะไรใหม่ๆแล้วยังอยู่เชียงใหม่เนี่ยไปแค่ลำพูนหรือลำปางมันก็ได้เห็นอะไร ที่แตกต่างออกไปละ และไอ้การที่ได้เห็นอะไรที่แตกต่างออกไปเนี่ยนะครับท่านผู้ฟังฮะมันก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดไอเดีย อะไรมากมายนะครับหลายครั้งไอเดียทางด้านธุรกิจหลายครั้งไอเดียทางด้านการใช้ชีวิต หลายครั้งไอเดียในการพบปะพูดคุยกับผู้คนเนี่ยมันเกิดจากการเดินทางครับ แต่ในยุคโควิดอย่างที่ผมบอกมันอาจจะยากมันอาจจะดูเป็นความเสี่ยงกับการเดินทางสิ่งที่ควรจะทำคือ อ่านหนังสือดูอินเทอร์เน็ต นะฮะไม่ได้เล่นอินเทอร์เน็ตต่างกันนะฮะดูอินเทอร์เน็ตก็คือดูแบบเอาความรู้นะครับเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยเราก็ได้ของขวัญปีใหม่มานะ <laughs> จาก FC คนหนึ่งนะฮะเขาก็ให้ ไพ่ทาโร่มาไพ่นิทานนะฮะ อันนี้ผมก็ว่าก็ดีนะผมก็เริ่มเอานิทานเอาไพ่แต่ละใบมานั่งดูนิทานแต่ละอันแต่ละอันแต่ละอัน อันนี้ไพ่นี่ก็น่าจะเป็นเป้าหมายหนึ่งในปีหน้าของผมด้วยนะครับ ที่เล่ามาทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเพื่อจะบอกกับท่านผู้ฟังว่า เราเนี่ย ต้องให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการเวลาและการตั้งเป้าหมาย ไอ้การตั้งเป้าหมายก็ไม่ต้องตั้งให้มันใหญ่เวอร์อลังการนะฮะ ตั้งให้มันเล็กๆแต่มันสามารถซอยย่อยๆออกมาได้ ทำทีละ step นะครับมันสำเร็จไปเหมือนกับกินพิซซ่ามันอาจจะมีหลายชิ้นแต่กินทั้งถาดทีเดียวก็ไม่ไหวใช่ไหม ดึงออกมาชิ้นหนึ่งกินจบละ complete เป็นหนึ่ง mission แล้วก็กินต่ออีกนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดและเรื่องของการบริหารจัดการเวลานี่ก็สำคัญนะผมเป็นคนเก่งๆหลายๆคนที่สามารถบริหารจัดการหลายๆงานหลายๆองค์กรได้ในเวลาเดียวกันเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เขามีก็คือเขา มีศิลปะในการบริหารจัดการคนที่ดีนะครับ ศิลปะในการจัดการบริหารคนเนี่ยก็ลองไปอ่านในสามก๊กดูก็ได้นะครับโดยเฉพาะยิ่งเล่าปี่นี้ผมว่าเป็นคนที่ค่อนข้างฉลาดและมีศิลปะในการบริหารจัดการคนนะฮะ หลายเรื่องหลายองค์กรนะครับ ผมยอมรับเลยว่าในองค์กรนี้มันโคตรเละ แต่ บุคลากรมีความสามารถมากๆนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสนะครับเข้าไป ดูแลบางองค์กรที่มีลักษณะเช่นนี้นะครับปรากฏว่าการฟื้นตัวหรือการฟื้นฟูองค์กรเนี่ยทำได้เร็วมาก นะครับเพราะว่าบุคลากรเนี่ยดีแค่จับให้เขาอยู่ถูกที่ถูกทางแล้วก็ถูกตามจริต ถูกตามความสามารถเรียกที่เขาเรียกภาษาอังกฤษว่า put the right man on the right job นั่นแหละนะฮะ ก็ทำให้องค์กรเนี่ยสามารถที่จะพลิกฟื้นขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วผมเชื่อว่าบุคลากรด้านคนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับดังนั้นเนี่ยเป้าหมายของผมเนี่ย ในปีหน้าเนี่ยผมเชื่อว่า ผมคงจะไม่ได้ทำอะไรที่ยิ่งใหญ่อลังการนะครับแต่น่าจะได้ทำอะไรที่มีความหลากหลายมากขึ้นเพื่อเป็นการท้าทายตัวเองด้วยนะครับโดยเฉพาะยิ่งกับการที่เราจะต้อง เขาเรียกว่าบริหารจัดการในองค์กรซึ่งมันอาการหนักเนี่ยเหมือนกับ ผ่าตัดต้องเข้าห้องผ่าตัดฉุกเฉินเงี้ยนะฮะ อันนี้ถือเป็นความท้าทายนะครับอันนี้เป็นความท้าทายที่ผมคิดว่าปีหน้าเนี่ยน่าสนใจแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ท่าน ให้ความสำคัญมากๆคือเรื่องของเวลาอย่างที่คุยไว้ตอนต้นนะฮะเวลาเป็นสิ่งเดียวที่ผ่านเลยไปเราไม่สามารถที่จะ เอากลับคืนมาได้อันนี้คือความน่าสนใจของเวลานะแล้วเวลาเนี่ยมีความยุติธรรมมากนะครับ จะเป็น รัฐมนตรีจะเป็นคนกวาดถนนจะเป็นภานโรงจะเป็นครูบาอาจารย์จะเป็นคนร่ำรวยจะเป็นคนยากจน คุณจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณจะเป็นสุลต่าน คุณจะเป็นเสี่ย หรือคุณจะเป็นคนธรรมดา ทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากันและทุกคนมีจุด ที่จะต้องจบสิ้นชีวิตเหมือนกันนะฮะฉะนั้นเนี่ยมันเป็น fair game นะผมในความรู้สึกผมนะฮะ มามือเปล่ากลับมือเปล่าเนี่ย ฉะนั้นสิ่งที่น่าสนใจมันก็เหมือนการเดินทางนะครับสตาร์ทออกเริ่มต้นคือการเกิดนะฮะและจบคือการตายที่จุดเข้าเส้นชัยจุด finish แล้วความน่าสนใจของชีวิตคืออะไรนะฮะถ้ามามือเปล่ากลับมือเปล่าเนี่ย ความน่าสนใจของชีวิตก็เหมือนการเดินทางก็คือวิวระหว่างทางจุดแวะพักระหว่างทางประสบการณ์และผู้คนที่เราได้พูดคุยหรือสัมผัสในระหว่างทางนะฮะดังนั้นเนี่ยในแต่ละปีที่กำลังจะผ่านมาแล้วก็กำลังจะผ่านไปเนี่ย ความน่าสนใจก็คือเราได้ใช้เวลา ในช่วงระหว่างปีนั้นอย่างไร เราได้ plan เป้าหมายเราได้ plan จุด stop จุดแวะพัก ในแต่ละปีไว้เป็นอย่างไรและแต่ในจุดแต่ละจุดแวะพักมันมีอะไรน่าสนใจไหมหรือแค่แวะไปฉี่อย่างเดียวเข้าห้องน้ำแล้วเดินออกมาขึ้นรถขับต่อ นะฮะหรือเราได้แวะไปพูดคุยสัมผัสกับผู้คนระหว่างทางได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันไหมอันนี้ถ้าผมเทียบ เวลาการใช้ชีวิตกับการเดินทางนะฮะมันก็จะอารมณ์ออกมา ประมาณนี้นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็อาจจะมีเป้าหมายแบบของท่านนะซึ่งท่านก็สามารถยกมือรอไว้ได้นะครับขึ้นมาแชร์กันว่าท่านมีเป้าหมายแบบนี้แล้วก็มันเคยสำเร็จหรือมันไม่สำเร็จมันไม่สำเร็จเพราะอะไรแล้วก็ท่านมีวิธีไหนในการที่จะทำให้มันสำเร็จได้นะครับผมเชื่อว่ามันก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะวิทยาทานหรอเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆที่เข้ามาร่วมฟังเหมือนกันนะครับวันนี้ก็ถือว่า เช้านะวันเสาร์นี่เป็นวันที่เช้าแล้วก็ต้องตื่นเช้าด้วยนะแต่ผมก็คิดว่ามัน นี่ก็เป็นหนึ่งในเรื่องของการปรับตัวเพื่อบริหารจัดการเวลาของตัวผมเองเหมือนกันนะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมก็คิดว่า เอาว่า 10:30 นจัดถึง 11:30 นอย่างที่เคยเล่าให้ฟังใน EP ที่แล้วนะฮะว่า พอทำแบบนั้นปั๊บโอ้โหท่านผู้ฟังครับ แทบไม่ได้ทำงานทำการอะไรเลยนะฮะ 10:30 นกว่าจะเลิกเที่ยง หมดไปครึ่งวันแล้วนะครับ ขนาดเมื่อวานนะฮะเดี๋ยวนี้ขนาดเดี๋ยวนี้นะผมก็ยังอยู่ห้องนู้นห้องนี้ เมื่อวานนี้สารภาพเลยนะครับออกบ้านไปนี่ไม่ได้อาบน้ำเลยนะล้างหน้าเดียวออกไปเลย เพราะว่าอยู่ในขับเมาไปครึ่งค่อนวันแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ปีใหม่นี้อาจจะต้องปรับนะครับ แต่ว่ารายการก็จะมีการเขาเรียกว่าสลับสับเปลี่ยนขึ้นมาให้มันลงตัวนะครับ ก็ปีหน้า ก็จะมีเรื่องของการสอนโหราศาสตร์ไทยพื้นฐานมากๆระดับอนุบาลนะครับ16 มกรานะครับสำหรับท่านที่สนใจเรียนก็สามารถกดเข้าไปในไบโอผมนะครับจะมีLINE Official อยู่ก็เข้าไปสอบถามรายละเอียดได้นะครับค่าเรียน987 บาท987นะครับเรียนวันเดียวจบเลยออนไลน์นะครับสำหรับท่านที่ ไม่มีพื้นฐานใดๆเลยทั้งสิ้นนะอนุบาลนะครับก็สามารถที่จะติดต่อมาเรียนได้นะครับซึ่งจะสามารถนำไปต่อยอดกับวิชาอื่นได้อันนี้ก็เป็นหนึ่งในโครงการสตาร์ทต้นปีของผมนะฮะสำหรับโปรเจกต์เล็กๆแต่ว่า น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะฮะแล้วก็ปีหน้าเนี่ยผมมีแผนว่า ผมจะทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับคน คือตังก็อยากได้นะครับแต่ว่ามันก็คงไม่ได้ทำให้ผมร่ำรวยอะไรขนาดนั้นหรอกเพราะเท่าที่ผมดู แต่ว่าผมคิดว่าการได้ให้อะไรกับคนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆอุ้ยมีคนยกมือแล้วแป๊บหนึ่งนะครับ
สำหรับท่านที่ต้องการจะติดตามฟังความเห็นของท่านอื่นๆที่ขึ้นมาร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับสามารถติดตามได้ในรายการสด Ajbomb ชวนคุยทุกวันเสาร์ 7 น.ถึง 8 น.ครับสำหรับท่านที่ไม่สามารถรับฟังได้ในเวลาดังกล่าวสามารถติดตามฟังได้ใน YouTube Channel นี้นะครับสามารถกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะครับแล้วก็พบกันใหม่กับรายการ Ajbomb ชวนคุยในช่องทาง YouTube ซึ่งมีการฟังย้อนหลังในคราวหน้านะครับ เป็นซีซั่นที่2 EP ที่3ส่วนจะพูดเรื่องอะไรโปรดติดตามครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ